Rattana JanssonSweden family จ้า เมืองรัตนากะปั่นจักรยานมาให้ลูกชายแล้วจ้ะ เพราะว่ารถโรงเรียนมื้อนี้เขาเจ้าเขียนมาบอกรัตนาว่าสิมาส่งลูกตรงนี้จ้ะ ลูกชายมันบ่สำบาย รัตนาก็เลยสิมารอรับลูกจ้ะ ปั่นจักรยานมาให้เพิ่นจ้ะ แม่ก็ย่างออกกำลังกายเนี่ย รอ แล้วนานาก็สิเข็นไปพุ้นล่ะ เข็นรถไปไว้ ยืนอยู่หม่องรอรถนั่นล่ะจ้ะ ยามมื้อเช้า มารอใกล้ๆเพื่อนบ้านนั่นล่ะจ้ะ เพื่อนบ้านกะทางนั่นล่ะจ้ะ โค้งนี่แล้วก็อีกโค้งก็ขึ้นโน่นก็ฮอดบ้านล่ะจ้ะ นี่จักรยานอักเซนจ้ะ เอามาให้อักเซนปั่นจ้ะ มื้อนี้รถโรงเรียนบ่ได้มาจอดหน้าบ้าน เพราะว่าลูกเจ้าของคนขับรถบ่สำบายจ้ะ เพิ่นสิไปรับลูกเพิ่น ก็เลยบ่ได้มาส่งฮอดหน้าบ้านจ้ะ กะรัตนาก็เลยมารับจ้ะ ทางโรงเรียนเขาเจ้าเขียนมาบอก บางคนก็ไปรับลูกอยู่โรงเรียนจ้ะ มื้อนี้มื้อเดียวล่ะจ้า มื้ออื่นก็ปกติค่ะ ส่ง เข็นจ้ะ เข็นจักรยานอักเซน ไปรออักเซนตรงนั้นล่ะจ้ะ ตรงที่มาส่งลูกยามมื้อเช้า เป็นตาย้านพุ้นล่ะ หลายหลังจ้ะ เพื่อนบ้าน เนี่ย ต้นสน ต้นจรอน ป่าจ้ะ ลม ลมจ้ะ ลม ลม วันนี้ลมแฮง ลมแฮง ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้ว ใบไม้ บางต้นก็ร่วงหมดแล้ว ใบไม้ 14 ชูกุ มาฮอด น่าก็มารอจ้ะ รอลูกก่อน ถ่ายคลิปนำ ปั่นจักรยานลูกยัง <laughs> ยางแบนแต่แต่ <laughs> แม่อ้วน <laughs> นั่งปั่นรถลูกมา มารอรับลูกสายจ้ะ มารอรับแต่มื้อนี้จ้ะ มื้ออื่นทางโรงเรียนก็ส่งถึงหน้าบ้านจ้ะ มื้อนี้ลูกชายคนขับรถเขาเจ้าบ่สำบายจ้ะ เลยบ่มีผู้ใดขับ บางคนไปรับลูกโรงเรียนจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ว่าขับมาฮอดนี่ ฮอดนี่ให้ เพิ่นก็สิฟ้าวไปรับลูกเพิ่นจ้ะ ลูกเพิ่นบ่สำบาย เลยสิขับไปบ่ถึงร้านจ้ะ เออ เออ มารับลูก มารับลูก เออ เสียงนก มันทัก รัตนาก็บอกมันว่ามารับลูก มารับลูก วุ่นกับบ้านได้อจ้ะ บ้าน มีแต่บ้านได้อจ้ะ ซอยถนน ฝนลิ้นจ้ะ ฝนลิ้น มารอรับ ลูกมาคืนนี้ก็มารอรับแต่มื้อนี้ล่ะจ้า รอรับมื้อนี้มื้อเดียว มื้ออื่นก็ส่งปกติจ้ะ เพราะว่า คือจั่งรัตนาล่ะ ลูกบ่สำบายก็ไปฮับอยู่โรงเรียนน่ะจ้ะ อันนี้ภรรยาเพิ่นทำงานอยู่ไกล เพิ่นก็เลยสิไปรับแทนภรรยาเขาเจ้าจ้ะ <laughs> น่าก็สิรอรับลูกจ้ะ ฝนลงจ้ะ ฝนริน ฝนริน ข้ามฝั่ง กับบ้านคน รอรับนี่จ้ะ เอ๊ะ เอาร่มมานำ แล้วน่าก็สิย่างแล่นออกกำลังกาย รอรับจ้ะ 14 เท่าไหร่ละ 14 ชูกุลละ แล้วก็มาฮอดจ้ะ วันนี้เพิ่นสิมาส่งอยู่นี่ เพิ่นเขียนมาบอกจ้ะ ทางโรงเรียนเขียนมาบอก น่าก็สิได้มาเลยมารับ รอรถเขาเจ้า สิวิ่งตามรถจ้ะ รอรับ รถเขาเจ้า น่าก็มารอรับรถจ้ะ ฝนตกจ้ะ ฝนตก บรรยากาศจ้ะ เพื่อนบ้าน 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 มันก็พูนเพื่อนบ้าน ก็เพื่อนบ้าน ทางพู้นก็เพื่อนบ้านนี่ โอ้ย หลายคักล่ะ หลายคักล่ะ หลายหลังอยู่จ้ะ ก็เพื่อนบ้าน เด็กน้อยทุกคนก็มาลงนี่ล่ะจ้ะ ทุกคนจ้ะ ทุกเด็ก แล้วก็สิไปส่งเด็กน้อยข้างในนั่นผ่านไปอีกโรงเรียน ไปทางพุ้นนะจ๊ะ ทางพุ้น พุ้น เบิ่งลมดูจ้ะ พุ้น ใบไม้ร่วงเบิดแล้ว ลมฝนตกจ้ะ มึง ปกติแล้วก็นางก็ยืนรอรับอยู่หน้าบ้านล่ะจ้ะ วันนี้เขาเจ้ามีธุระเนาะจ้ะ แล้วเขาเจ้าก็ทางโรงเรียนก็สิเขียนมาบอกจ้า คนขับคนใหม่แล้วจ้ะ เขาเจ้าอาจสิบ่รู้บ้าน คนเก่าเขาก็เปลี่ยนกันจ้ะ เปลี่ยนสลับ แล้วนางก็เลยมาฮับแต่มื้อนี้จ้า มื้ออื่นก็ปกติจ้ะ มื้ออื่นก็คนเก่ามาขับจ้ะ คนใหม่เขาเจ้ายังบ่ฮู้จ้ะ สิส่งเด็กน้อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปส่งอีกจุดหนึ่งทางพุ้นจ้ะ แต่ละบ้านแต่ละหลังจ้า รอลูกก่อนจ้ะ กำลังสิมามั้งจ้ะ เพราะว่าฝนตกด้วย ฝนตกสักพักหนึ่งก็แดด มื้อนี้ฝนตกแดดออก ฝนตกจักหน่อยก็นั่นแดดออก เขาเจ้าก็ย่างออก ผมมานอนย่างเล่นจ้ะ นะก็มารอลูกอยู่ แล้วก็สิพอไว้ก่อน เสียงนกจ้ะ มึงนก นกมันบิน กา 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 นกมันบินจ้ะ นกมันบินจ้ะ กา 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 มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ไปฝนตกมันกลับบ้านว่าซั่น โรงเรียนมาแล้วจ้ะ จอดอยู่หั่น ลักษณะสิบ่ย่างไปเลยจ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยลงหลายจ้ะ เฮาสิเพ่นเด็กน้อยคนอื่นนำจ้า แล้วก็สิแพนมาแล้วจ้ะ แพนมาจังซี่ เพราะว่าเด็กๆ อุ๊ย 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 รถล้ม เห็นแต่อาเซนนี่ นี่จ้า ลูกชายจ้า ปั่นจักรยาน บ่เห็นนี่ล่ะ เห็นอาเซนนี่ บ่เห็นนี่ล่ะ บ่เห็น บ่เห็นนี่ล่ะนะ อาเซนกลับบ้านแล้วจ้า ปั่นกลับบ้านแล้ว ฮอดโค้งนี่อีกโค้งกะถึงบ้านแล้วจ้า มาส่งมื้อนี้จ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ลาล่มบ่ ลูกชาย ปั่นจักรยานแล้วนะ ย่างจ้ะ ย่าง พู้นลูกชาย แวบแวบแวบวิ่งอยู่ทาง ทางลูกชาย จ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์ตาม Rattana ลูกสาวเยียดิดกับอาเซนในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย